กระต่ายครูไพบูลย์แต่งงานทิพย์ค่ะ มีกรณีภาพของนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภานะคะ เข้าพิธีผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงานกับนายไพบูลย์แสงเดือน ผู้จัดการส่วนตัวจนกลายเป็นกระแสโด่งดัง มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก เนื่องด้วยเป็นงานแต่งที่เรียบง่าย มีแค่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนิทกัน แล้วก็แสดงความยินดีกัน โดยนักร้องสาวอินดี้ชื่อกระต่ายและครูไพบูลย์ก่อนหน้านี้เองนะคะ ก็มาเปิดใจว่าทั้งคู่นั้นมีบุตรชายด้วยกันแล้วก็คือน้องเพลินเพลงพินนั่นเองค่ะ กับล่าสุดนี้มีภาพของครูไพบูลย์และนักร้องสาวกระต่ายเข้าสู่พิธีผูกข้อมือ เริ่มต้นชีวิตคู่ในภาพนั้นครูไพบูลย์และสาวกระต่ายเอง แต่งด้วยผ้าพื้นไทยเป็นผ้าบ้านประจำของจังหวัดเลยค่ะ เป็นการนั่งบริเวณหน้าบายศรี มีญาติผู้ใหญ่มาร่วมผูกข้อมือเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็มีบรรยากาศที่เพื่อนพ้องคนสนิทและครอบครัวทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นพยานรักในครั้งนี้ค่ะ แต่ล่าสุดใน TikTok นั้นนะคะ ก็มีคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ว่าจริงหรือไม่ เพราะว่านักร้องสาวกระต่ายได้อัพคลิปใน TikTok กับเพื่อนสาวว่าในวันนี้กำลังถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงใหม่กันอยู่ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตที่เห็นคลิปต่างตั้งคำถามว่าตกลงยังไงกันเนี่ย นอกจากนี้ยังพากันคอมเมนต์ในคลิป TikTok ดังกล่าวต่างๆนานาว่าทั้งสองแต่งจริงหรือเปล่า แต่กระแสด้านลบเยอะมาก อันนี้ก็คงต้องรอดูว่ากระต่ายพรรณนิภาเอง แล้วก็ครูไพบูลย์จะมีการจัดทำ เอ็ม วี เพลงใดออกมา เมื่อไหร่ที่ได้เห็นคลายความสงสัยรออีกนิดนึงได้ทราบกันอย่างแน่นอนค่ะ